หัวใจของการปฏิบัติธรรมคืออะไรครับ หัวใจของการปฏิบัติธรรมคืออะไรครับ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกรู้ถูกเข้าใจถูกนี่คือหัวใจเลยสัมมาทิฏฐินะครับอริยมรรคมีองค์แปดเริ่มต้นข้อที่หนึ่งคือ สัมมาทิฏฐิ พวกเรานี่มันมีมิจฉาทิฏฐิมันเลยทุกข์ เลยต้องเปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิให้มันเป็นสัมมาทิฏฐิ นั่นเองนะครับนี่คือหัวใจเลยเนาะ ทีนี้ศึกษาต่อ สัมมาทิฏฐิจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยอะไร เห็นไหมอยู่ดีๆจะเป็นสัมมาทิฏฐิไม่ได้มันต้องมีเหตุทั้งหมดเลยคำสอนพระเจ้านี่มีเหตุผลรองรับกันหมดเลยนะครับสัมมาทิฏฐิจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัย หนึ่ง ต้องศึกษาเรียนรู้ที่ถูกต้อง สองต้องปฏิบัติให้ถูกทางสามผลจึงจะปรากฏ พูดเป็นภาษาธรรมะก็คือข้อที่หนึ่งปริยัติ ข้อที่สองปฏิบัติข้อที่สามปฏิเวท นะครับ ถัดไปนิดนึง อ่า ปริยัติ จำเป็นจะต้องพูดภาษาธรรมะนิดนึงเผื่อท่านได้ฟังท่านจะได้รู้อรรถความหมายว่าหมายความว่าอะไรนะปริยัติปริแปลว่ารอบทั่ว เนี่ยยัตติแปลว่าศึกษาเรียนรู้ปริยัติคือการศึกษาเรียนรู้ให้รู้ทั่วถึงนี่คือปริยัติ มาดูปฏิบัติบ้างครับ ปฏิบัติปฏิแปลว่าเฉพาะจำเพาะลงไป ปฏิแปลว่าดำเนินไปปฏิบัติคือรู้เฉพาะถึงเฉพาะสภาวธรรมที่กำลังปรากฏ เรียกว่าปฏิบัตินะครับ ทีนี้มาดูปฏิเวทบ้าง ปฏิแปลว่าเฉพาะจำเพาะลงไป เวโทแปลว่าเจาะแทงปฏิเวทคือผลแห่งการปฏิบัติรู้แจ่มแจ้งแทงตลอดในสภาวธรรม นั่นเอง